ก็สวัสดีท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับก็อยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore ดอท เน็ต นะครับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ เดือนแปดนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับเราวิเคราะห์บอลในคู่ของราปิดเวียนนานะครับพบกับซอย่ารูแฮงนะครับผมก็จบสกอร์ไปนะครับราปิดก็ชนะไปสามประตูต่อศูนย์นะครับใครที่ไปตามสูตรเมื่อวานนะครับก็รับทรัพย์กันไปเต็มๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นราคาสูงเต็มเวลานะครับหรือว่าสูงแรกนะครับหรือว่าจะเต็งนะครับผมก็ได้ทั้งสามราคาเลยนะครับสำหรับทีเด็ดเมื่อวานนะครับในเว็บนะครับผมก็แตกเช่นเดียวกันนะครับใครที่กดเข้ามาดูทีเด็ดในเว็บโปรแกรมประจำวันนะครับผมก็รับทรัพย์กันไปเต็มๆเลยนะครับสามตัวครับเข้าทุกตัวเลยนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ สำหรับท่านสมาชิกคนไหนที่เข้ามาดูทีเด็ดไม่เป็นนะครับก็เข้าเว็บมาปกตินะครับแล้วกดเข้าทีเด็ดประจำวันได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะไปวิเคราะห์บอลในคู่ของโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะไปวิเคราะห์บอลในคู่ของไลป์ซิกนะครับผมพบกับสตุ๊ทการ์ทนะครับเตะเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์คู่นี้กันเลย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูของฝั่งไลป์ซิกกันก่อนเลยนะครับว่าห้านัดหลังสุดจะทำได้กี่ประตูนะครับสำหรับไลป์ซิกนะครับทำได้สี่ ห้า หก เจ็ดทำได้เจ็ดประตูนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับ โอเคครับส่วนสตุ๊ทการ์ทนะครับผมทำได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดอ่า สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดทำได้สิบเจ็ดประตูนะครับในห้านัดหลังสุด สิบเจ็ดประตูนะครับผมโอเคครับก็ห่างเป็นสิบประตูเลยส่วนอันดับกับคะแนนนะครับอ่าสตุ๊ทการ์ทอยู่อันดับหนึ่งนะครับคะแนนสามนะครับแล้วก็ไลป์ซิกอันดับสิบสามนะครับคะแนนไม่มีนะครับผมอ่าไลป์ซิกเจ้าบ้านนะครับอันดับสิบสามคะแนนศูนย์นะครับอันนี้อันดับหนึ่งคะแนนสามนะครับผมโอเคครับต่อไปก็จะเป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันในเว็บนะครับโอเคครับทุกคนสำหรับราคาวันนี้นะครับก็เปิดออกมาที่ฝั่งไลป์ซิกนะครับต่อที่หนึ่งลูกนะครับแล้วก็สูงต่ำนะครับสามลูกนะครับผมตีเป็นตัวเลขกลมๆไปเลยนะครับสำหรับราคา โอเคครับก็เป็นทางเจ้าบ้านนะครับไลป์ซิกต่อนะครับผมหนึ่งลูกแล้วก็สูงต่ำนะครับสามลูกนะครับโอเคครับกดวิเคราะห์เลย สำหรับผลการคำนวณคู่นี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูตรก็บอกว่าจะมีโอกาสสกอร์สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสูตรแนะนำให้เล่นสูงแรกแล้วก็สูงเต็มไปเลยนะครับส่วนโอกาสชนะนะครับวันนี้นะครับสูตรให้ไปเล่นที่ทีมเยือนนะครับผมสตุ๊ทการ์ทนะครับผมลองนะครับผมมีอยู่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเปอร์เซ็นต์การชนะนะครับส่วนโอกาสชนะของไลป์ซิกนะครับมีอยู่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ห่างกันมากๆเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยเจอกันของทั้งสองทีมนี้สักหน่อยดีกว่านะครับโอเคครับมาดูในแมตช์ล่าสุดนะครับที่เคยเจอกันก็เป็น เดสลิก้านะครับผมก็เป็นทางของไลป์ซิกนะครับผมชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนแมตช์รองลงมานะครับก็เป็นทางไลป์ซิกเช่นเดียวกันนะครับที่ชนะได้นะครับจากภาพรวมแล้วนะครับก็เอนไปทางของฝั่งไลป์ซิกซะมากกว่านะครับแต่ก็ชนะไม่ขาดนะครับผมสำหรับไลป์ซิกนะครับผมโอเคครับกลับมาที่สูตรของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับสูตรให้ให้ไปสวนกับสถิตินะครับผมก็ค่อนข้างที่จะวิเคราะห์ยากนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็เล่นตามสูตรกันไปดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จากภาพรวมที่สูตรให้มาแล้วนะครับผมก็แนะนำให้เล่นไปที่ทีมเยือนนะครับผมสตุ๊ทการ์ทนะครับผมลองหนึ่งลูกนะครับผมว่าไม่โดนยิงขาดแน่นอนครับสำหรับสตุ๊ทการ์ทนะครับผมแล้วก็ราคาสูงแรกสูงเต็มนะครับผมแนะนำให้เล่นไปที่สูงเต็มเวลาเลยก็ได้นะครับผมผมว่าถึงสามลูกแน่นอนนะครับผมใครจะรอสูงแรกก็ได้นะครับผมแต่สูงเต็มก็มานะครับผมผมว่าถึงสามลูกแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้โอเคใครที่ชอบการวิเคราะห์ของผมนะครับก็สามารถตามมาได้เลยนะครับใครที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องตามนะครับผมสำหรับใครที่สนใจโปรแกรมนะครับอยากได้ทีเด็ดประจำทุกวันสามคู่เน้นๆนะครับผมเอาไปจัดสเต็ปกันได้นะครับก็สามารถทักเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมผมให้ฟรีนะผมแค่มีทุนเล่นก็พอนะครับแค่นั้นจบนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ